สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตั๊กก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องแรกนะคะ เรื่องวันนี้ที่จะรีวิวนะคะ ชื่อเรื่องตามหาเจ้านายนะคะ นักเขียนนทกร เรื่องนี้สามารถหาตามอ่านได้ใน Read อะไรนะคะ เดี๋ยวตั๊กจะแปะ ลิงก์สำหรับ ใครที่สนใจเข้าไปอ่านเรื่องนี้นะคะ ไว้ตรง description เนาะแล้วก็ลองกดเข้าไปช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนคนนี้ด้วยนะคะ นักเขียนคนนี้เก่งมาก เรื่องนี้นะคะ พระเอกของเราเนี่ยชื่อพี่แพทหรือเพทายนะคะ เป็นด็อกเตอร์จบจากเมืองนอก ส่วนนายเอกเนี่ยชื่อโปรดปรานนายเอกเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เสื้อผ้าชื่อว่าโปรดรักนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเปิดเรื่องขึ้นมาโดยที่ว่านายเอกเนี่ยก็กำลังกลับบ้านใช่ไหมกลับมาปุ๊บก็กำลังจะเปิดเข้าห้องตัวเอง พระเอกเนี่ยเป็น คนมาอยู่อาศัยใหม่ห้องข้างๆ ก็มา เซฮายทักทายพบปะพูดคุยนะคะ แล้วเขาก็ยื่นนามบัตรไปให้ว่าแบบแนะนำตัวว่าเขาเป็นใครจะมาอยู่ห้องข้างๆนะอะไรอย่างนี้นายเอกก็ดูนามบัตรโอ้โห เป็นด็อกเตอร์แล้วก็มองไปที่หน้าพระเอก โอ้โห วิชาการมากเลย ไม่ใช่แนว นายเอกก็โอเคตัดบทแล้วก็แบบว่าขอบคุณมากนะครับแล้วก็เข้าไปใน ห้องตัวเอง เสร็จแล้วเนี่ยคือนายเอกเนี่ยเป็นเกย์นายเอกเนี่ยรู้ตัวมานาน มีการบอกแม่ไปแล้วว่าตัวเองเป็นเกย์แม่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรเป็นเกย์ก็เป็นเกย์แต่มีเรื่องนึงที่แม่ไม่ชอบนะคะ ก็คือเรื่องการแบบเหมือนใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยนายเอกเนี่ยมีรสนิยมทางเพศคือนายเอกเนี่ยชอบแนว BDSM แนวแบบ โดนกระทำโดนแบบผูกรัดข้อมือโดนแบบตบตีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยนายเอกเลยไม่เคยที่จะบอกแม่นะคะ ตัดกลับเข้ามานะคะนายเอกเนี่ยก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้นายเอกก็มีแผนอยู่แล้วว่านายเอกเนี่ยก็จะเล่นกับตัวเองเขาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเขามีกุญแจข้อมือแล้วเขาก็มี sex toy ของเขาเนาะเขาก็จัดการเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เล่นกับตัวเองเสร็จก็ พอเล่นกับตัวเองเสร็จเนี่ยเขาก็จะต้องการไอ้ลูกกุญแจไปปลดล็อกตัวกุญแจข้อมือที่เขาว่าไปผูกติดไว้กับอะไรสักอย่างในห้องน้ำแต่ทีนี้ปัญหามันเกิดที่ว่าคือตอนที่นางแบบเล่นกับตัวเองอยู่อะนางแบบฟินมากนางก็เลยแบบ มือหรืออะไรไม่รู้ไปโดนแล้วลูกกุญแจมันก็กระเด็นไปไกลมากนางเก็บนายเอกเนี่ยเก็บมาไม่ถึงเพื่อจะเอามาปลดกุญแจนางเก็บไม่ถึงดังนั้นระหว่างที่นายเอกเนี่ยนะคะกำลังที่จะแบบหาทางที่จะหยิบลูกกุญแจอันนั้นน่ะ แม่ก็โทรมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอ่ะจะเข้ามาหานะนายเอกก็แบบโอ้ยแม่ไม่ต้องมามาทำไม แม่ก็แบบโอ้ไม่สนใจแล้วจะมาแค่นี้นะจบก็วางไปแม่เนี่ยจะมาในอีก30นาทีคืออันเนี้ยก็โอ้ย30นาทีใครจะไปเรียกใครให้มาช่วยได้นายเอกก็เลยแบบอ๋อ เอาวะเรียกไอพี่แพทห้องข้างๆก็ได้นายเอกก็เลยหยิบนามบัตรแล้วก็โทรศัพท์หาพี่แพทนะคะอ่ะพอโทรเสร็จแล้วเนี่ย ก็บอกว่า พี่แพทมาช่วยหน่อยครับผมติดอยู่ในห้องน้ำอย่างนั้นอย่างนี้พอพระเอกเข้ามาพระเอกก็ตกใจ โจรเข้ามาหรือยังไงทำไมแบบถึงนายเอกถึงถูกล็อก อยู่กับ ประตูหรืออยู่กับอะไรสักอย่างนะคะแล้วพระเอกก็เลยไปช่วยหยิบลูกกุญแจมาไขปลดล็อกอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยพระเอกเนี่ยไปเห็นว่านายเอกเนี่ยมีแบบเหมือนปลอกคอนายพระเอกเนี่ยก็เลยรู้ว่านายเอกเนี่ยก็เป็นสาย BDSM เหมือนกันนางก็แบบตกใจมากรู้สึกว่าดีใจมากพระเอกก็เลยถามว่าเป็น sub เหรอเคยเล่น BDSM ไหมพระเอกเนี่ยก็แนะนำตัวไปเลยว่าตัวเองเป็นดอมเป็นเจ้านายเล่นบทเป็นเจ้านายกำลังหาคนที่เล่นเป็น sub อยู่หรือเล่นเป็นทาสนะคะนายเอกเนี่ย ก็เลยบอกว่าใช่ชอบแนว BDSM แต่ยังไม่มีเจ้านายไม่เคยเล่นมาก่อนพระเอกก็เลยแบบโอ้ ถ้าไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยสงสัยไม่เอาแต่ว่านายเอกเนี่ย ตามหาเจ้านายมานานดังนั้นเนี่ยจะปล่อยพระเอกหลุดมือไปได้ไงคะไม่ได้นายเอกก็เลยบอกโอ้ยไม่ได้พี่อยากเล่นขอเล่นจะอยากลองเล่น ดังนั้นในวันต่อมานะคะเขาก็เลยจะมีการนัด มาคุยตกลงทำความเข้าใจให้มันตรงกันเนาะ ตัดภาพมาอีกวันหนึ่งนะคะวันที่เขาจะมีการตกลงกันเรื่อง BDSM นายเอกเนี่ยตื่นเต้นมากอยากเจอมากจัดมาเต็มเลยนะคะแบบแต่งตัวทำหน้าทำผมเนี่ยแบบพร้อมมากจะต้องแบบเจอพระเอกแล้วต้องสร้างแบบ impression first impression ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอมาถึงปุ๊บพระเอกก็เป็นแบบ เป็นแบบผู้ชายแนวอ่อนโยนแนวสุภาพแล้วในระหว่างที่ตกลงกันเนี่ยนะคะนายเอกก็ถามว่าแบบ เนี่ยจะมีแบบ NC ด้วยกันเลยไหมพระเอกก็บอกว่าอ๋อครั้งแรกคงยังไม่หรอกคงต้องเรียนรู้กันไปก่อนในใจนายเอกเนี่ยนะนายเอกก็แบบโอ้ยมาทำให้อยากแล้วจากไปได้อย่างไรคืออยากมากๆอยากมากๆแต่พระเอกก็ย้ำนักย้ำหนาว่าโอ้ยังไม่ถึงยังไม่ต้องหรอกอะไรเงี้ยลองแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับอ่ะหลังจากตกลงกันเสร็จแล้วทุกคนก็กลับ เข้าไปห้องตัวเองเตรียมตัวแล้วก็มาเจอกันพอเตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะคะก็กลับมาเจอกันเนาะแล้วก็แบบอ่ะเป็นครั้งแรกที่แบบอ่ะเล่น BDSM ด้วยกันคือพระเอกบุคลิกเนี่ยตอนที่เล่น BDSM กับตอนที่เขาปกติเนี่ยคือแบบต่างกันมากคือปกติจะเป็นแบบคนแบบอ่อนโยนสุภาพแต่พออยู่ในโหมดเล่น BDSM เนี่ยพระเอกจะแบบโหดแบบมีแบบกระชากมีแบบตบตีมีแบบ ตีก้นอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วนายเอกนี่แบบ โอ้ยนี่แหละที่หามานานนายเอกคือแบบฟินมากชอบมากแล้วหลังจาก ครั้งแรกที่ลองเล่น BDSM ด้วยกันนะคะ นายเอกเนี่ยคือแบบติดใจพระเอกมาก สุดท้ายก็เลยขอว่าขอเป็นแฟนเลยได้ไหมค่ะ หลังจากที่เขามีการลองเล่น role play ไปแล้วครั้งแรกเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องก็จะดำเนินไปเรื่อยๆมันก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปเรื่อยๆเนาะพระเอกก็คือพยายาม train นายเอกให้เป็น sub อะไรอย่างเงี้ยนายเอกก็คือเรียนรู้กันเป็น sub ไปด้วยรู้จักที่จะเล่น BDSM เนาะแล้วก็เราต้องไปตามลุ้นกันเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย NC ครั้งแรกของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ขอบอกว่าเด็ดมาก ห้ามพลาด แซบแซบแซบเผ็ดมากๆ คือเรื่องนี้เนี่ยดราม่าฟรี คือไม่มีดราม่าเลย ก็จะมีเล็กๆน้อยๆ ตรงที่ว่าเดี๋ยวพอหลังๆเนาะจะมีตอนที่พระเอกต้องไปทำงานต่างประเทศมีเรื่องของ long relationship อะไรอย่างนี้นึงแล้วก็ตอนสุดท้ายสุดนะคะของเรื่องเนี่ยนักเขียนเขาก็จะไป คลายปมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไม นายเอกเนี่ยถึงมาติดใจอยากเล่น BDSM เนาะแล้วก็จะมาเฉลยปมเนาะว่าสุดท้ายทำไมแม่ของนายเอกถึงไม่ชอบความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะนี่ก็คือรีวิวเรื่องแรกเนาะตามหาเจ้านายของนักเขียนนทกรนะคะ โดยรวมๆเนี่ยคือเรื่องนี้แนะนำให้ไปอ่านเนาะสำหรับโดยเฉพาะคนที่แบบ คืออยากจะอ่านแนวแบบสบายๆดราม่าฟรีแล้วก็อยากอ่านแบบ NC หนักๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ชอบ นิยายแนวตลกๆหน่อยเนาะยังไงก็ ลองไปติดตามอ่านกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้เนาะเอาไว้ถ้ามีนิยายเรื่องไหนสนุกก็จะมารีวิว ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย